บ๊ายบาย สวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้ ผมได้ทำการเปลี่ยน stream นะผมเป็น stream Among Us แทนนะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะผม ว่าทำไมผมยกเลิก stream มันนั้นแล้วมา stream Among Us ก็คืออยาก stream มันทุกคน โอเคปะใครอยากเล่นกับผมกดลิงก์ด้านล่างครับผมใครอยากเล่นกับผมกดลิงก์ด้านล่างเลยนี่นะฮะ มาเล่นกับฉันนะผม เดี๋ยวผมจะต้องเปิด stream นะ นี่เดี๋ยวผมเปิดห้อง อันนี้ใครวะ อ๋อ โอเคครับผม เข้ามาเลย ตอนนี้ผมได้ทำการสร้างห้องแล้วนะ กดลิงก์ครับผม กดลิงก์นะฮะ กดลิงก์ของผมไว้นะผม ใครที่มาดูครับผมอย่าลืมกดลิงก์ด้านล่างใต้คลิป เนี่ยครับผม เนี่ย ถ้าเกิดทุกคนบอกเอ้ยไม่เห็นมีรหัสเลย ลิงก์ครับผม กดลิงก์แค่นั้นแหละเข้ามานะ เดี๋ยว อันนี้ก็จะมีการโทรด้วยนะ ทุกคนก็จะได้โทรผมนะ มีคนมาดูแล้ว2คนก็ขอกล่าวสวัสดีครับผมนะสวัสดีครับผม กดลิงก์เพื่อมาเล่น Among Us กันนะผม เอางี้เดี๋ยวผมเปิดเลขห้องเอาละกันอ่ะ ผมเปิดห้องเดี๋ยวผมเปิดห้อง ผมสร้างห้องเอง อย่าลืมเข้ามาเล่นกันด้วย เอาฆาตกร3คนนะ ปิดห้องแป๊บ นี่เดี๋ยวผมจะบอกนะผมว่ามันคือรหัสน้องคือรหัสอะไร อ่ะฮะ ใครไวใครได้ครับผมใครไวใครได้ ผมก็จะเปิดให้คนต่างชาติมาเล่นด้วยนะ ผมก็จะเปิดให้คนต่างชาติเข้ามาเล่นด้วย นะ เพราะว่าคนมันจะได้เยอะๆนั่นเองเพราะคนใน stream มันมีอยู่แค่2คน โอเค มา รอคนเข้าห้องมานะฮะ โอเคระหว่างนี้ใครอยากถามอะไรก็ถามมานะ ข้อมูลส่วนตัวบอกหมดนะผม เม้นมาเลย เม้นมาเลยเพราะตอนนี้รู้จัก สถานการณ์แล้วก็คือแบบ คือง่ายๆก็คือแบบ มาดูด้วย มาดู stream Among Us อ่ะ ถ้าอยากถามข้อมูลส่วนตัวถามมาเลยผมตอบอยู่แล้ว นะ ผมตอบอยู่แล้ว นะ ผมตอบอยู่แล้วแต่ผมจะต้อง stream กับคนดูเนาะ รอคนเข้ามานะถ้าเกิดไม่มีใครเข้ามา ในระยะเวลาประมาณสัก เท่าไหร่วะประมาณ อุ๊ยมีคนเข้ามาแล้วสวัสดีครับ FP ใช่ไหมเนี่ย ถ้าเกิดไม่มีคนเข้ามาในระยะเวลาที่ผมกำหนดเอาไว้ ทั้งหมด15 นาที15 วิ59 นาทีนะ เดี๋ยวทั้งหมด15 นาทีนะถ้าเกิดไม่มีใครเข้ามานะ โอเคผมว่าเดี๋ยวผมจะออกแล้วก็เข้าห้องคนอื่นดีกว่านะ ดีกว่าเยอะเลย เข้าไม่ได้ อันนี้เหรอ อ๋อฮะเอ้ย ไปละ โอ้ยท้อแท้เนาะไม่มีคนมาดู stream เลยนะ ท้อแท้จังเลยท้อแท้จังเลยทำไมผมท้อแท้จัง ท้อแท้ ไม่มีคนมาดูเลย ผมว่าถ้าเกิดไม่มีคนมาดูรอบนี้เดี๋ยวผมจะไม่ stream แล้วเดี๋ยวผมจะไม่แจกเพชรด้วย คือแบบ ใครไม่เข้ามาผมก็ไม่แจกเพชร Free Fire นะ คือใครไม่มีใครเข้ามาดู ก็จะไม่แจกเพชรในนี้นะผมแจกจริงหรือเปล่าดูเงินในเครดิตก่อน เงินก่อน ถ้าเกิดง่ายๆถ้าเกิดไม่มีคนมาดูถึง30 คนอ่ะ คือแบบ บอกเลยนะว่าผมน่ะ จะปิด stream แล้วจะไม่ stream อีกเลย นะ จะปิดอะไรวะเนี่ย นานละ ผมว่าเดี๋ยวผมจะไม่ stream แล้วดีกว่าว่ะ เดี๋ยวผมลง stream แล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะลง stream แล้ว ผมว่าเดี๋ยวผมจะลง stream แล้วเพราะว่าแบบ ไม่มีคนมาดูอ่ะ ผมจะไม่ stream นะผมจะไม่ stream อีกแล้ว ถ้าเกิดจะ stream ก็ผมจะ stream ที่แฟนเพจ Facebook นั่นเอง ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะว่า stream ที่ Facebook ก็เอาเฟซผมไปเลย ใครทักมาผมทักกลับครับผม แล้วก่อนที่ต้องทักมาผมนะต้องเขียนว่า FCPPZTV นะ ถึงผมจะเชื่อก็คือ FC นั่นเองเดี๋ยวผมจะ คุยกับเขานะ โอเค stream นี้ จบลงด้วยดีครับผม บ๊ายบายครับบ๊ายบายผมทุกคนเลย ผมจะไม่ stream อีกแล้วนะบ๊ายบาย ลง stream